สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงสร้างที่สำคัญของรถยนต์อย่างหนึ่ง ซึ่งเราแทบจะไม่เคยเห็นยกเว้นช่าง นั่นก็คือช่วงล่างของรถยนต์ครับ ได้แก่ส่วนประกอบด้านล่างทั้งหมดไม่รวมส่วนของตัวถังทำหน้าที่รองรับน้ำหนักทั้งตัวรถยนต์และการบรรทุก ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือน รักษาสมดุล ควบคุมการทรงตัว ช่วงล่างที่ดีทำให้การขับขี่มีสมรรถนะปลอดภัยและนุ่มนวลสำหรับวิศวกรรมยานยนต์ของ ISUZU นั้น เรามีช่วงล่าง 2 รูปแบบ เพื่อความเหมาะสมและประโยชน์สูงสุดของผู้ใช้รถครับ รถยนต์ปิกอัพทุกรุ่นทุกแบบนั้น เป็นช่วงล่างหรือระบบกันสะเทือนเหมือนๆกัน คือด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น คอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงพร้อมโช้คอัพแก๊ส ด้านหลังเป็นแหนบแผ่นรูปครึ่งวงรี แบบแหนบเหนือเพลาพร้อมโช้คอัพแก๊สเช่นกัน เพื่อความแข็งแรงในการบรรทุกน้ำหนัก โดยไม่กระด้างจนเกินไป ตอนหน้ามาดูช่วงล่าง MU-X กัน สวัสดีครับ